สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้ก็มีฟืมทอผ้าแบบซี่ห่างๆ15-95เซนฟืมทอผ้า15-95เซนเป็นฟืมทอผ้าสองตะกอเด้อค่ะ แบบซี่ห่างๆค่ะ จะห่างที่สุดในร้านของแม่บุญหลายเลยค่ะ ก็คือขนาดนี้แหละค่ะ เป็นฟืมทอผ้าด้ายแบบด้ายเส้นใหญ่ๆเด้อจ้ะก็ใส่ได้ค่ะ15-95เซนค่ะ เป็นผ้าบ่ถึงเมตรเด้อค่ะทอออกมาแล้วค่ะ เป็นฟืมทอผ้าสองตะกอค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ หรือต้องการขนาดอื่นๆก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะ ขนาดนี้ก็จะเป็นขนาดที่ห่างที่สุดในร้านของแม่บุญหลายฟืมทองเด้อค่ะ สนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัส